ผมไม่ไหวแล้วครับ
แพลวเซลฟี่ตัวเองได้
ฮัลโหลหิมะตก
เฮ้ยพี่หมูเป็นผู้โชคดีนะคนนั้นอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
กอดเยอะนะกอดเยอะนะ
กอดบ้างไปแล้วนะ การหน้าใสมาก
อ๋อ
มาถ่ายรูปเราด้วย
ครับผมแฟนคลับส่งให้นะ สวยต้องถ่ายกันให้เยอะๆแล้วส่งไว้
นิดนึงหิมะตกหิมะตก
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ฮอกไกโดแล้วนะฮะโอ้หิมะตกครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ ผมได้มีโอกาสมา
ฮัลโหลเร็ว
ก็อากาศหนาวขนาดนี้
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ฮอกไกโดหนาวมากหิมะตก
ดี เราโฟกัสหิมะหรือโฟกัสหน้าเรา หนึ่งสอง สวยป่ะ
เสียวอ่ะวิวนะวิวนะ
เคยใส่แล้ว ผมเสียทรง
นะคะทักทายกล้องหน่อยที่ไลฟ์อยู่
สวยจังเลย
อ๋อ น้องฟูชิ
บอกลูกเขาถามแม่เขายัง
กดเหมือนกดค้างก่อนนะคะโฟกัส เอานึกว่าถ่ายคนเดียว ไปไหนไปไหน